ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณอุดัยนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ FC นี่ครับอันนี้เป็นเส้นทางอ่าตัวอำเภอกุสุมาลย์บ้านผมนะครับ FC เป็นถนนที่กว้างมากนะครับผมกว้างนะครับผม นี่นะครับผม นี่ฝั่งโน้นจะเป็นตัวอำเภอครับตัวอำเภอนะผมไฟแดงตรงนั้นคือเป็นไฟที่เลี้ยวเข้าบ้านผมนะครับ FC คือถนนนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นธกสนะครับ FC แล้วก็ออมสินนะครับผม ตรงไปทางนั้นก็เป็นตลาดสดนะครับ FC นี่นะครับผม คือมีเส้นทางที่กว้างนะครับ นับเลนได้ก็หลายเลนอยู่นะครับ FC เส้นทางสะดวกสบายนะครับผม ก็มารีวิวเส้นทาง บ้านบ่าวไทโส้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เส้นทางกว้างใหญ่ไพศาลนะอันนี้ห่างจากตัวบ้านผมประมาณสักสามกิโลสี่กิโลนะ FC นะครับ นี่นะครับผม เส้นทางนี้สะดวกสบายมากนะครับ FC นะครับผม เอกกี้ก็กำลังทำนำบัตรอยู่ครับผม FC นะครับ นำบัตรช่อง YouTube นะครับผม คือนี่มาพาชมพาชมเส้นทาง ตัวอำเภอนะครับผม เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่พบว่ามีเส้นทางที่กว้างขวางนะครับผม ผ่าน ตัวอำเภอหรือว่าตลาดสดนะครับ FC เส้นนี้เส้นนี้เป็นเส้นทางระหว่างสกลนครกับนครพนมนะครับผม อ่า สกลนครนครพนมนะครับ FC อ่าไฟแดงข้างหน้าก็จะเลี้ยวไปทางโพนสวรรค์ท่าอุเทนนะครับผมผ่านหน้าบ้านผมนะครับเอ็นไนนะครับ FC นี่นะครับผม นับเลนก็น่าจะหลายเลนอยู่นะครับผม อ่ามีเลน หลักแล้วก็นี่ครับข้างนอกเลนรองด้วยนะครับ FC ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับผม กว้างใหญ่นะครับกว้างใหญ่นะครับผม นี่นะครับ อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะครับผม อ่าเป็นอำเภออำเภอแห่งวัฒนธรรมนะครับ FC เผ่าไทโซ่นะครับมีภาษาโซ่เป็นภาษาเป็นส่วนมากของอำเภอกุสุมาลย์นะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนู้นเป็นตลาดสดนะครับตลาดสดนะ FC นี่นะครับ มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผม มีเป็นโซ่ทั้งบ้างนะครับผม FC เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับผมมี FC หลายท่านนะครับว่าผมอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับผมอยู่อำเภอกุสุมาลย์นะครับผม อำเภอกุสุมาลย์นะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมเป็นมีภาษาเป็นของตัวเองนะครับ FC ภาษาโซ่นะครับภาษาโซ่นะครับผม ภาษาโซ่ก็เป็นภาษาอ่า ประจำหมู่บ้านผมนะครับผม เกือบทั้งหมู่บ้านเป็นพูดภาษาโซ่นะเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับภาษาที่ใช้ในการสื่อสารประจำวันนะครับ FC นะครับมี FC หลายท่านคอมเมนต์มาว่าเป็นคนจังหวัดไหนพูดภาษาไหนภาษาอะไรนะครับผม ก็ทีนี้ก็มาชี้แจงนะครับผมมาชมตัวอำเภอนะครับว่า มี อ่าถนนที่กว้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีภาษาของบ้านผมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวภาษาโซ่นะครับผม ซึ่งภาษาโซ่ก็มีอยู่หลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับ FC อ่าจังหวัดอ่าสกลนคร มุกดาหารนครพนม กาฬสินธุ์แล้วก็อุดรเป็นบางอำเภอนะครับผม อ่าซึ่งสมัยก่อนสมัยเก่าก็ย้ายอพยพมาจากเมืองลาวนะประเทศลาวนะครับผม ในสมัยรัชกาลที่สองที่สามนะครับผม ซึ่ง ผมนี่เป็นการเป็นคนเผ่าโซ่ที่อพยพมาในครั้งที่สองนะครับผม อ่าส่วนดงหลวงเป็นอ่ากลุ่มที่อพยพมาในครั้งแรกนะครับผม FC คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงศึกษาข้อมูลได้เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ FC ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม FC นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ